เอาวะ
ไปไหมก็หรอ
ใช่ปะเขาแข็งอ่ะ
โซดา ลังเลยเหรอวะ
เดี๋ยวปีหน้าจ้าพอลูกมานำ
เล่นโซดาเป็นลังเลยดิเราแบนเดียวอ่ะ เราแบนเดียวอ่ะ
โอ้ประหยัดเราเนาะ
เดี๋ยวเธอบอกเดี๋ยว
เยอะ
เดี๋ยวนะ
เล่นโซดา
เดี๋ยวนะ มึงไม่คิดว่าอยู่กี่วัน
เออ
เออ
เออ บอกกับผัวประมวลเลยว่ะ
อ่าอ่านี่ผมหุ้มไปหุ้มอยู่อ่ะกินไม่เป็นหมดเลย
เนี่ยเขาบอกเราเห็นตบเลย อยู่กี่วัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
ตอนนี้โลกมากเลยจ้าสังสรรค์สังสรรค์
เดี๋ยวปีหน้าจะเอาพี่ชายเจ้ามาด้วย
อยากเห็นจังเลยอ่ะ
เอ
ฮะ
อ
อ่า
นะปีหน้าแล้วนะจานจะเอาพี่ชายเจ้ามาด้วย
อัดคลิปไว้เลยอ่ะ
ฮะ ได้เสีย
กับเมียเขาบอก
เอาเอาพ่อมากูไปดีกว่า
กับเมียเขาบอกว่ามวนแล้วก็ตบเลยจริงเลย
กูขอลา เอออยากเห็นเว้ยนั่นน่ะตบเขา
อัดคลิปไว้
อยากเห็นนะเนาะ
จริง
บันทึกเสียงไว้สิ
เดี๋ยวจะเอายายมาด้วยพี่หนามือนี่พ่อลูกไงแล้ว
หมายหมายถึงเมียจะตบใช่ไหม
ให้พอลงมาเที่ยวแบบเล่นแบบ
นี่
สนุกสนานก็ได้ชีวิตนะ
นี่ฟัง
เห็นปะ
โยน
เอื้องเอื้อง
โยนที่ไหน
ฮะ
เรื่องแบบไหนน่ะ โอ้ยเอื้องเอื้อง
ว่ามาก็ที่ได้ประกันอยู่ต้องอยู่รน
อีก
เอื้อง
จ้า
อันไหนว่ามันนะมันให้แจมันนะ
เฮ็ดอีหยังเนี่ย
นอกโซดา
เออนอกน้ำแข็ง
ไม่เอาเธอโทรสิเขาโทรหาเรา
ๆกุ้งย่างก็ทันแล้ว
ให้มันกรอบเหรอ
ทั้งบุญทั้งบุญก่อนไอ้หลานที่ก่อน
เอาไปแช่โซดา
เดี๋ยวเรียกเนี่ย
เอาหมูหมูไม่มีใครย่างย่าง
บิดเนี่ยหลายสัตว์เดี๋ยว
ไอ้ตัวมัน
ย่าง
เออพวกไม่ไหวยาก
มาเลยมาเลย
เอาไว้ตัวแบบตัว
เออหมักต้นมัก
อยากคุยอะคนไอ้คนลงมา
โอ้คนพ่อคุย
เจ้าพอคุยอะตาก็จะคุยนะ
เธอจะเอาช่วยมาไหมทีนี้เธอจะเปลี่ยนไหม
เอาไม่แล้ว
เออไปกองถ่ายเลย
จานไว้ไอ้เรื่องเรื่องเขาจานมาจานไป
หมูขาวไหม
หมูเหยียบปะละหมูอ่ะหมูเหยียบเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออะไรเกี่ยว
หมูเอามาแค่เกลือก็พอหุยๆก็พอแล้ว
มักเหยียบแล้วแซ่บตัวยังไง
แม่นหมูมักสีเกียว
ให้ป้าไว้เขา
เออ
เต้าเกียว
เกลือก็พอแล้ว
ยังนี่เข้าแบบยังนี่
เออนี่
เจี๊ยบ
มากระเซ็นเลย
เจี๊ยบ
กินยา
ลูกกระเจี๊ยบกินเบิ้ง
ยาได้น่ะยา
กินนี่ก็แซ่บ
แซ่บปะ
บ้าแบบนี้ก็เป็นตาแสบแต่เนี่ย
แซ่บ
ไม่ได้ใส่
เจ๊แบบ
เอาเหรอ
โอ้ยแนวแซ่บเลยเจ้า
สามร้อย
ฮะ
สามร้อย
โตละ
ที่ประโยชน์
คนน้อยเจ้า
โลน่ะสองตัว
ก็รู้ว่าเจ้ารู้
เนี่ยไปตัวว่าเต่าขึ้น ตายตายแล้ว
เจ้าคือไม่เป็นมานะอยาก
ไม่บอกว่าเต่าขึ้นมั่วอีกเลยด้วย
โอ้ยสะพอดอกหน้า
แสบแสบแส บ
เชื่อผักแข็งแรง
น้ำจิ้มอ่ะ
กินได้กินผัก
เมาเราอ่ะ
น้ำจิ้มถุงแยกไว้หรอบ่
อย่างนี้ไม่ไปง่าย นี่แต่จะเจริญอาหาร
ไปพูดแล้วครับมีแล้วเนี่ย
เอานี่ราดเลยเว้ยเอา
ไปพุ่นแล้วเสไป
บีบมะนาวใส่หน่อยลูก
ลายของเขา
ราดเลย
ละ
ยี่หมอกเหรอ
ละ
ไม่แล้วให้เขากัน
ไปบนรถแต่
บอกมือเดี๋ยวมาซื้องี้ไหมดอกกินเลยกินเลย
มีอีกอยู่
กินรถไปอยากกินกิน
มือเดี๋ยวจัดทำไมดอกไป
กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ขันกินอะไรเขาเมี่ยมมาดิ
ไม่ได้กระโดดกินบ่
เอาเอา
อิหยัง
กินอะไรคือเขาเมี่ยมเลยเนาะ
เพราะนั่นล่ะ
เออ
ก็เอากระติกเอาอันกระติกน้ำมา
เห็นหงอยู่บ่น่ะ
บ่มันมืดแหม
มันต้องมีไฟ มันต้องซื้อไฟบ้างอันจะเห็นแต่ต้องซื้อไฟ
เนาะ บ่คันสิเฮ็ดจั่งซี้มันต้องซื้อไฟ
ไฟกลมๆน่ะติดตลอดขาตั้งน่ะ
เออ นั่นแหละไฟอันนั้นนั่นไฟที่ว่าเขาเจ้าอันนั้น
เออค่ะ
ถ่ายนั่น
ยกคนอ่ะ
ว่าแล้วมันเป็นหยังคือแจ้งวะแท้ๆเขาเจ้าไฟกลมๆ
เออใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ป๊าด
อะไรอ่ะ
จับกอกเลยติ
เอาเรา
อย่า
เต็มที่แล้วครับผม
ยก ยกคนขวดจะสิลบเลย
เต็มที่แต่อย่าโวยวาย
ตะกร้าได้ขนาดนั้นเลย
บ่เหลือ
ยกไปเลยตะกร้า
ขนาดตะกี้กันตะกี้กันยืนบ่อยู่แล้ว
เต็มที่ครับผมกินเยอะๆแล้วครับผม
กี้กันยืนบ่อยู่เลยเนี่ย
วัดวัด
โอ้ยเอาปวดเด็ก
ไข่อ้วน
วัดลุงไปไหนวะ
ไข่อ้วน
อ้วนเบิด
ไปไหนวะ
ไม่มึงแก่นั่นหมดแล้วเตี๋ย
อ้วนหลายคน
แล้ว
หมดแล้ว
เปิดเพลงเบาๆหน่อยเลย
โอ้ เรียบร้อย
มันชาร์จก็ได้
เฮ็ดหลายโพด
ชาร์จเสีย
หลายดอก
กินไม่เป็น
เจ้ากินข้าวเป็นเนาะเจ้าก็บอกว่าหลายคนแล้ว
อิหยัง
คงแช่น้ำตา
เฮ้ยลำโพงนายใส่บ่ได้บ่ลูก
ขอทัพพีให้พี่สักอันดิลูก
แล้วโอ้ยไง
ทัพพี
ทัพพีอันหนึ่งทัพพีอันหนึ่ง
เอามึงอ่ะที่เล็กๆอ่ะ
โอ้เอา
เนี่ยไฟคนกูถิ่มแล้ว
เยอะ ว่าหมดแรงเลยค่ะแต่ไหล
กูถิ่มแล้ว
ฮะเจอแล้วเหรอ
นนนน
ลูกเมียนี่มันบ่ดีนะ
ไอ้ซอยอันอันผักแล้วก็อันเลี้ยงอันไหนนะเนี่ย
เดี๋ยว
เออ
มันแซ่บมาก
เลี้ยงแล้ว เอากุ้งไปวางไปกินราดน้ำจิ้ม
มันแซ่บก็ลวก
จ้า
เดี๋ยวนะขอขอปิดไฟแป๊บนึงนะ
น้ำมันนี่มันคาวไปไหมน้ำน้ำบ่ออะ
น้ำหยัง
ปิดเลย
แล้วน้ำบ่อนะคาวไหม
อ่า มันก็ต้องเปิดเลย
จัก มันมี
เอออันแจ้งไหนไม่ได้ขายกินแหม
มันมีกลิ่นอยู่
ไม่ว่า
เอาเบิดแล้วบ่
ไม่ต้องเปิดดีกว่าเนี่ยอาจจะขาย ที่ไม่ทันหลัง
ฮะ
เอามันไม่ มันไม่ได้หัว
อันต้นยิ้มเห็นไม่ใช่มึงอ่ะ
เกียร์ อุ่นกินอื่นมา
เอามันเฮียลงหนีไปใส่วงหันนะเขา
มีอะไรบ่เข้า
อิหยัง
ยืมแป๊บนึง
เอาอันนี้เอาอันนี้ก็ได้
อยู่ใต้รถบ่
เอามันเฮียลงหนีบ่หันไหม
ได้ยินอยู่เมื่อกี้ นั่นเด้อ๋อนั่นเด้มันเป็นทัพพีอันนั้นไม่เหรอเออ
ใครจะเอาตีนมาใครจะเอาตีน
มามาผมเองไปเลย
อ่ามึงมาตีนนะ
คุณจะไปกินเก่าเหรอมากินยาแล้วมั้ง
บ่กินยาเกือบกระเพาะไว้
อ๋อกินยาแล้วจ้า
ไม่ได้หรอก
ผู้ใดกินยาเลย
ไม่ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วเนี่ยไม่
ใกล้ตายแล้ว
ก็บอกว่าแล้วเนาะ
อย่าฝ่าไปเขาตายเลยหาก่อนเลย
แม่ต้อง
เอาแล้วเป็นลายดิ เป็นแผลได้บ่
ใช่เขา
โอ้น้องอันนั้นอันนั้นน้องอ้อยก็เป็นไม่เกณฑ์ตัว
บ่เฮาสิ
เพิ่งตรวจพ่อ
ไปเมียตายดอก
มันคิดหลายหลาย
เห็นก่อนนะครับ
แต่ว่าเป็นไม่เกณฑ์
ไปตาย
ก็เป็นเจ้าดิไอ้
ตายไปแล้วมันอยู่ติดตายไม่หมด
เฮ้ยเป็นไงจะเผ็ดไปไหม
นี่ละแซ่บมันยังค่อยซีซาดดี
ซีมกันนะอ้อยอ้อยซีมกันนะมันเค็มบ่อาเสียเอาบักนาวลงอีกซีมนิ้วก้อยเลยนิ้วเลย
เดี๋ยวกินอาหารให้กิน
เป็นไง
มันอย่างอยู่วะมันเปรี้ยวพอแล้วน้ำปลาอีก
ไม่นี่นะผัวเด็กผู้เมย์ค่ะ
พอ
เขาอยากกินหยังมึงไปหาเองเลยสั่งเลย
จะป่วยผู้หญิง
เดี๋ยวเราไปล้างอันนี้ก่อนนะ
มีผัวดีค่ะบออีนี้ไปหยอกหยอก
เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวที่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้ยังเนี่ยหรอผัวห้ามเหล่ากินเปลืองตังบ่เป็นว่าอย่างนี้เปลืองเงิน
โอ้ตกละลายหมดแล้ว
เอาเอาเอา
ฮะ
เห็นแม่ขั้วนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาขามหน้าขามตาผัวไปเลย
ผมมันก็กินเหล้าอยู่นี่
โอ้โห
เอาไฟนี่มามาใส่วะ
แรกมึงอย่าจัดเด้อนนเด้อถามแห้งวะ
โอ้ยมือนึกไป มือสามสี่เด้อเขาจะไปหาผอยเด้อเขาจะบ้านรถไปเลยนะแม่ถือเป็นน้ำหลัง
โอเค เจอกัน
เจอกันอีกแล้วเจ๊ใหม่เจอ
ใหญ่ไม่ดอก
แต่เจ๊ใหม่เจอกันนี่จบ
อย่าอย่าไปนัดเวลาไอ้ไหม
บ่เขาสิแลนได้หรอกว่าแลนไปถ่ายคนกลับคือกลับพ่อแล้วค่อยค่อยจอก
ทุกเลยไม่ทุกเลยว่าไปตีห้าหรือตีสาม
ต้องเผื่อเวลา
กินกินอะไรใหญ่กินอะไรกินก่อนเลยไว้หลุนเขาบ่กินง่ายดอก
เนี่ย
ก่อนเลย
กินมึกเพื่อกูอ่ะ
เขากินก่อนไปเลยใต้ก่อนเลย
ไอ้เพื่อนก็ได้
เขาก็บอกตรงนี้เนาะ
ขอก็ได้ไงก่อน
อุ้ยเนาะ
ต้องต้องย่างย่างไปขั้นไป.